สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ Queen Mary Channel กับเกม Planet Zoo Minimal นะคะ หายไปหลายวันเลย ไม่ใช่หลายวันหลายสัปดาห์เลยนะคะ เพราะว่าเราทำงานหนักนะ <laughs> งานหลักเราหนักมาก เราเลยไม่มีเวลามาตัดต่อคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ วันนี้มีเวลาแล้วนะ วันนี้เราจะมาทำสวนอาหารริมน้ำกันค่ะ เป็นโปรเจกต์ใหม่นะคะ โปรเจกต์สวนอาหารริมน้ำนี่จะเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะคะ อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนนะในการทำอ่ะ เอ่อ ก็ อืม ถ้าเราหยุดอ่ะ มันก็จะแบบ เออ สองสามวันเสร็จอะไรเงี้ย แต่อันนี้คือเราวันหยุดน้อยนะคะ เราก็อาจจะทำแบบ สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องดูตามตารางงานด้วยนะคะ ก็ เอ่อ อาจจะครอบคลุมสัตว์น้ำประมาณ สามสี่ กรงนะคะ ใน ในตรงนี้นะ ก็คือจะทำเหมือนอารมณ์เหมือนเป็นแบบว่ากึ่งแพริมน้ำ กึ่งชายหาดอะไรอย่างนี้นะคะ มีบาร์ มีร้านอาหาร ประมาณอารมณ์ริมชายหาดดูสัตว์น้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ส่วนอาหาร part แรกนี้ก็จะเป็นการปรับพื้นที่นะคะ ปรับพื้นที่ ปรับโครงสร้างอะไรต่างๆ คือเราวางแผนให้สวนอาหารของเราเนาะว่าแบบว่า เราจะทำอะไรอยู่ตรงไหนบ้าง มีร้านอาหารกี่ร้าน ลานเยอะไหม นู่นนี่นั่น แล้วก็ปรับพื้นที่ให้มันดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะคะ ให้ลูกค้าได้นั่งชม น้องอย่างใกล้ชิดนะคะ นี่นะคะ ตีกรอบให้สวนอาหารของเราก็จะประมาณนี้ ด้านหลังก็จะเป็นทางเดินของสตาฟนะคะ เพราะว่าเราต้องทำกรงสัตว์ให้สตาฟเข้าได้ด้วยเนาะ ก็เผื่อพื้นที่ด้านหลังไว้นะคะ อาจจะเป็นที่นอนของน้องหรือว่าอะไรอย่างนี้ ข้างหน้าน้องก็ว่ายน้ำโชว์ตัวได้นะคะ โอเค ต่อไปเรามาทำทางเดินนะคะ ว่าเราจะมีร้านค้าตรงไหนบ้าง มีสะพานขึ้นมา เพื่อแบบว่าให้ลูกค้าเดินชมดูน้องได้ในมุมสูงอะไรนะคะ Bird Eye View อะไรประมาณนี้ นะคะ ก็มาวางแผน ทางเดินกันเลย โอเค ขั้นตอนต่อไปเราจะมาปรับพื้นผิวนะคะ เราจะเปลี่ยนโซนตรงนี้ให้เป็นทรายหมดเลยนะคะ เป็นอารมณ์เหมือนว่าชายหาดเนาะที่เราวางแผนไว้นะคะ ชายหาดน้ำจืดนะคะ ไม่ใช่ชายหาดน้ำเค็ม <laughs> ก็แต่ถ้าเพื่อนๆใครอยากทำอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วมันดูยากเนาะ เพราะว่าสีทางเดินกับสีหาดทรายมันแบบกลมกลืนกันอะไรเงี้ย ก็ใช้หญ้าไปก่อนนะ แล้วก็ตกแต่งไปก่อน แล้วสุดท้ายจริงๆก่อนจะเปิดใช้บริการค่อยมาปรับพื้นผิวเป็นทรายนะคะ แต่ของเราคือปรับไปเลยเพราะเราอยากรู้ว่าอุปกรณ์ที่เราจะใช้สร้าง building ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย มันเข้ากันหรือเปล่านะ เพราะว่าเราวางคอนเซปต์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะคะ เราอาจจะไม่พูดเยอะมากนะ เพราะว่ามันเป็นการปรับพื้นที่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้สร้าง building สร้างอะไรมากมายนะคะ ก็ ดูกันไปเพลินๆแล้วกันนะคะ อ๋อ แล้วทางเข้าของเราก็จะมีหลายทางนิดนึงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราทำใหญ่เนาะ เป็นสวนอาหารยาว ทางเข้าหลายทางก็จะดีต่อลูกค้านะคะ เขาจะได้เลือกเข้าได้ว่า เออ อยากมาดูลูกค้า เอ้ย ไม่ใช่ อยากมาดูน้องกรงนี้เข้าทางนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราจะทำทางเชื่อมต่อกันหมดเลยนะ เป็นแบบว่าเผื่อเอาไว้นะคะ มันจะได้ไม่เบียดกันมาก ไม่บั๊กอะไรอย่างนี้เนาะ เหมือนเดิมนะคะ คอนเซปต์มินิมอลของเราก็ยังเน้นแบบง่ายๆ เรียบๆ แต่ว่าออกมาดูดีนะคะ เราไม่ได้ทำแบบว่า เออ advance มากอะไรเงี้ย เราไม่ได้ขั้นเทพขนาดนั้นนะคะ เราก็แบบทำง่ายๆ ที่แบบว่าทุกคนจะพอทำได้อะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าอะไรที่ advance มากๆ อย่างไอ้ร้านอาหารใต้น้ำอะไรเงี้ย ก็ต้องไปศึกษาคนอื่นดูเหมือนกันนะคะ ว่ามัน work ไหมอะไรเงี้ย พอออกมามันก็ ก็โอเคแหละ ไม่ได้สวยเหมือนที่เราไปดูเขาทำมาแบบไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่าก็ ทำให้สวนสัตว์ของเรามันดูดีขึ้นมาได้ในนิดนึง นิดนึงนะคะ นิดเดียว ต่อไปเรามาเลือกร้านที่จะใส่ในสวนอาหารริมน้ำของเรานะคะ เราจะเลือกใช้เป็นเคาน์เตอร์เหมือนเดิมนะ เพราะว่าเราวางไว้ว่า อ่า มีสเต็กเฮาส์นะคะ หนึ่ง แล้วก็มีบาร์น้ำหนึ่งนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ ด้วยนะ ก็เป็นแบบว่าสวนอาหารยาวๆอะไรเงี้ย คืออาจอาจจะไม่ได้เบียดกันมาก แล้วอีกมุมหนึ่งทางโซนฝั่งขวามืออาจจะเป็นแบบว่าพวกสวนจอดคาราแวน คาราแวนก็คือแบบรถตู้หรือว่าแบบว่า รถขายอาหาร truck food เออ เขาเรียก truck food ใช่ไหม เราไปโหลดใน Steam มานะ แต่ว่าไม่รู้ว่า ดี แอล ซี มันเข้ากันได้ไหม เราก็เดี๋ยวลองมาใส่ดูนะคะ อันนี้คือ plan ในหัวของเราเฉยๆนะ ต้องดูว่ามันจะทำได้ไปขนาดไหนนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่มทำกำแพงด้านนอกนะคะ ที่จะกั้นระหว่าง โซนปกติของเรากับสวนอาหารนี้นะคะ เราจะทำยาวไปเลยนะคะ จนถึงทางทางเข้า เฮ้ย ยังพูดไม่ถูกอีก เป็นคอนเซปต์นะจ๊ะ อ่า เป็นทางเข้านะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ทำยาวไปเลย อาจจะหลายชั้นหน่อยนะ เพราะว่าแบบที่เราดูมาคือมันแบบว่า layer มันเยอะนิดนึงอะ ก็แต่ว่ามันมันสวยนะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะทำออกมาสวยไหม ก็ดูกันไปเด้อ ด้านนอกก็เสร็จไปแล้วนะคะ แต่ว่าลานว่างๆนั้นอาจจะหาอะไรมาใส่ที่หลังนะ เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้ยังคิดไม่ออกนะคะ ก็ต่อไปกำแพงด้านในนะคะ กำแพงชั้นในนะคะ มีกำแพงชั้นนอกและกำแพงชั้นในนะคะ ถึงเราเลยบอกว่าหลายชั้นนิดนึงนะ เพราะว่าด้านนอกเราอยากให้ดูอีกลุคนึง ด้านในเราอยากให้เป็นแบบชายหาดชายหาดอีกลุคนึงนะคะ มันก็เลยจะกำแพงหลายชั้นนะ ค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็จะแบบ ประมาณนี้เนาะ ก็คือเป็นโครงสร้างคร่าวๆนะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราจะมาทำ เอ่อ สเต็กเฮาส์ กับบาร์น้ำนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นหน้าตายังไงนะคะ อี พี นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ สำหรับใครที่ติดตามเรามาเรื่อยๆ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอโทษที่หายไปนานนะคะ เราจะพยายามมาอัปเดตบ่อยๆ จะพยายามหาเวลาว่างนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย